อากาศเย็นค่ะคุณผู้ชม มาดามติ้งต้องปิด ปากปิดจมูกนะคะ หนาวมากๆค่ะ ยังอยู่ลบสามสิบนะคะ วันนี้วันที่หนึ่งมกราคมค่ะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อากาศก็ยังหนาวเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม แต่มาดามติ้งก็ออกมาเก็บบรรยากาศในวันแรกแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้คุณผู้ชมได้ชมนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้มาดามติ้งกำลังเดินทางเข้าไปในตัวดาวทาวน์นะคะ จะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมสะพานปินส์ไอแลนด์ ซึ่งอยู่อีกฟากหนึ่งของตัวเมืองแคลการีนะคะ มาดามติ้งจะไปทางด้านของถนนถนนแบมเทลค่ะย่านนี้คือไชน่าทาวน์นะคะ ไชน่าทาวน์ของเมืองแคลการีค่ะ จะมากมายไปด้วยร้านอาหารของคนจีนนะคะตอนนี้ยังอยู่ในย่านของไชน่าทาวน์อยู่นะคะ มาดามติ้งจะไปข้ามสะพานไปอีกยังฝั่งหนึ่งของตัวเมืองแคลการีนะคะ ด้านถนนแบมเทลค่ะคุณผู้ชม จะพาไปชมสะพานปินส์ไอแลนด์นะคะ ติดตามมาดามติ้งมานะคะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับมาดามติ้งด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปค่ะ อากาศเย็นลบสามสิบก็ยังมีคนมาวิ่งออกกำลังอยู่นะคะคุณผู้ชม อันนี้คือที่เขาเรียกอะไรคะ ระ ระดับน้ำใช่ไหมคะ ตรงจุดนี้ คุณผู้ชมดูสิคะ อากาศเย็น น้ำกลายเป็นน้ำแข็งแล้วค่ะ คุณผู้ชม เมืองแคลการีนะคะ ประเทศแคนาดาค่ะ ตรงที่เห็นก็คือสะพานแดงนะคะ เขาเรียกสะพานแดง หรือว่า Prince Island นะคะ คุณผู้ชม น้ำกลายเป็นน้ำแข็งแล้วค่ะ ถนนด้านนี้คือแบมเทรลนะคะ คุณผู้ชม อยู่เลียบริมแม่น้ำโบ โบริเวอร์ค่ะ เห็นไหมคะ ส่วนนี้ ข้างบนเป็นน้ำแข็งหมดแล้วนะคะ ก็ด้านล่างก็จะเป็นน้ำอยู่ค่ะ แต่เหนือ เหนือน้ำเป็นน้ำแข็งแล้วค่ะ เหลืออยู่นิดเดียวค่ะ ตรงนี้ยังเป็นน้ำไหลลงไปนะคะ ถ้าชอบคลิปของมาดามติ้งก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยค่ะ ให้กำลังใจมาดามติ้งด้วยการกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์มานะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดินไปชมสะพานแดงหรือว่า Prince Island ด้วยกันนะคะคุณผู้ชม มาดามติ้งเคยลงคลิปก่อนๆแล้วนะคะ Prince Island ประวัติความเป็นมาอย่างไร คุณผู้ชมสามารถที่จะกลับไปดูคลิปเก่าๆของมาดามติ้งได้นะคะ มาดามติ้งจะเดินกลับแล้วนะคะคุณผู้ชม คนมาเดินเที่ยวเยอะนะคะคุณผู้ชมวันนี้วันที่หนึ่ง มกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ คนออกมาเดิน เที่ยวกันเยอะเหมือนกันค่ะ เดินกันกับ หมาก็มีนะคะ มาดามติ้งก็ทิ้งฮันเตอร์ไว้บนรถค่ะ ฮัลโหลฮันเตอร์ ฮัลโหลฮันเตอร์ ฮันเตอร์รออยู่ที่รถค่ะ โอเค เราจะกลับบ้านกันแล้วค่ะ กลับบ้านกันแล้ว หนาวค่ะหนาว ถนนช่วงนี้อันตรายมากค่ะคุณผู้ชม มันลื่นนะคะ หิมะบางส่วนก็ละลายค่ะ ทำให้ขับขี่ลำบากหน่อยนะคะ